งั้นกดอันตีเลย
เออแบงค์อันติ แดดอัพดับคลิกขวาเพื่อนไปดิ
เออ
ไหวไหวไหวเชื่อกูดิ
อันติเพื่อน เอาเควสเพื่อนอันติ อาจารย์ก็ทำเหี้ยอะไร มาโอ้ยแบงค์หนี แบงค์กู reload เพื่อน
ไอ้เพก101
กู reload ไอ้สัตว์
ที่มึงจะเอาพกมายิงกับมันไง
เหี้ยมือเงี้ย reload ใจมาก
โคตรนาน
เอาดีเบคอุ้ยโคตรเนียน
อุ้ยเส้นแตก
เจอหลอกไป
นี่ตัวไม่ต้องตั้งสโคปยิงเลย ปั๊ม เฮ้ย
เฮ้ยหัวไอคิว
เอาดี
เอ้ามึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
ไอ้อะไรวะ
โคตรเนียน
เหี้ยเห็นมันก็ยืนติดมายืนถือของ
แย่ไงดีนั้นเด็กๆเล่นแล้วจับบ่อยไอ้สัตว์
อุ้ย เป็นพวก TikTok กับเพชร
กูคิดเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมาเอมาเอ
โดนกูแบงค์โดนกูใช่เหรอ
เออเป็นใน TikTok เลย
เนี่ยกูมัน
ไอ้ปาเกตก็สอบกูอย่างเงี้ย
อัจฉริยะไงเพื่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมทำงั้นน่ะ ว้ายกูโล เอาไปให้ชีวิตมันทำไมอะ
เหี้ยอะไรเกิดใส่หน้ากูก็ยิงหัวกูนัดเดียวเลยเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยมันแบบกาโจไอเนเวอร์แลนด์น่ะไอ้สัตว์แหกมือตรงเนี้ยโบ๊ะนัดเดียวพอ ไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นตัวมันเลิกอมตะเลยคุย ไอ้เหี้ยลบเกมตรงไหนวะกูอยากออกว่ะอยากเล่นแล้วไอ้เหี้ย ตรงนี้ไม่ใช่โค้กว่ะ
อีกหนึ่งระเบิดเพื่อนเร็ว
ไม่เบคพี่แคบอย่าไปแกล้งมัน เบคดิบอม
บอมพ่อมึงตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยไม่โลเลยเหรอ
เนี่ยทำ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงกันโดนไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ถือปืนมาละไอ้เหี้ยบ้านัดเดียวแล้วก็แดนกลับไปเลย
โค้ขาโค้บะโล
ชิบหายไม่แถบอีกแล้วไอ้สัตว์แล้วก็ร้องกันหลังยิงหลังยิงไอ้เหี้ย
จริง
ไปงับ
นี่ไง
หลังยิงหลังยิง
ไอ้ควาย
ก็มึงมีแถบมึงไม่ใช่หรอ
กูเพิ่งติดให้เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ยามันดังลงสลิงดีกว่า
มึงเอาหมด
นี่ไงก็ยังลงสลิงให้มึงไงนี่ไงนี่มึงบอก
เสียงเรียก ตัวอ้อมหลังตัวอยู่
เขียว
เฮ้ยมันคิดกูแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์กิม
มันอยู่นี่นะมันอยู่นี่นะ
หน้าเจนหน้าเจนหน้าเจนเอาหน้าเจนมา
ตรงนั้นอะ
หน้าเจนไปแล้วมันคิดกู ตายตายคิดกูตายเมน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 
โอ้ได้โอ้ได้โอ้ได้
โฟเทนโฟเทน
โก้เลยครับโก้เลยอ่ะ
แน่ดำแดงดำแดงหิวเลือด
เดี๋ยวเมื่อกี้ เศษมันจะเป็นกิมไอ้สัตว์
หิวเลือด
ทีมแม่งไม่บัฟไม่บัฟทีมอะไรเงี้ย
มันพยายาม สร้างตึกใบหยกอีกใบอะไอ้เหี้ยมันขึ้นไอ้เหี้ยนี่แล้วมันวอต่อไอ้สัตว์มันจะสูงไปไหนอะ
เออ
เศษที่วอลสูงที่สุดในโลก มาแข่งกับเลส มาจริงมาจริงมาจริง แมน
เป็นไงการส่งแฟดแบบ
ขอผ่านทางหน่อยนะ
700 800 900 700 600 700%
เอ้ย
เฮ้ยเอ็ดที่สองของวันเว้ย
เออ
2 บาทละ2 บาทละ
กูไอสัตว์กูน่ะที่ส่งให้น่ะไม่คิดจะบอกเลยเย็ดแม่ไอ้เหี้ยข่าวไปหมดตัวเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวกูโอนให้50 ตังค์อะ
โอ้คนละครึ่งเหรอก็ยังดีก็ยังดี
คนละครึ่งเอาเออ
ถือว่ายังเป็นดิวที่ดี
เนี่ยเดี๋ยวกูว่าจะ
โอ้ย
ดิว
เอ็ดสัก
กูยก
3,000 รอบรวยละ
โอ้
กูโยนหมดโยนไม่หยุด
ให้พี่รอดพรุ่งนี้ไปได้ก่อนเนาะโอ้ยเปราะบางอีกแล้ว
เรียกกูโดนเป่าบาง
โอ้ยเอา
ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือ
เฮล
อยู่บน
เกิน
เฮล เฮล
เฮ้ยไอ้นี่ขี้นี่ใครเนี่ย
เฮล ขาวอีกขาวอีกรอบนะ
นี่กูอยู่ไหนวะ
ขาว
เฮ้ยมีไป
ขาว
ระวังระวังอ้อยระวัง
ตัวนึงไปตัวนึงไปตัวนึงตัวนี้ตัวนึง
ข้างบนข้างบนข้างบน
เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยดวงพอดวงมาแล้วทำเหี้ยแล้วก็ดีไม่กูยิงมุ้งมัวอย่างโดนเลย
กูแฟนเบ๊กกูแฟน ตัวนี้ตัวนี้กูแฟน ไม่มี
เฮ้ยเอ้า
อยู่นี่
โอ้ยโอ้โห เอโอมีมาแทงมันเพื่อน
กูโลอ้าว
อุ้ยโอ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ทำไมทำงั้นน่ะ
ไอ้เชี่ย
กระสุนหมด
เฮ้ย
สัตว์เกือบแล้วไอ้เหี้ยทำเหี้ยกันเนี่ย
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
ได้นะแต่ว่า
อ่าขอโทษครับ
พูดแรงทำไมอ่ะ
แอคโคอะ
ขอโทษขอโทษ
เออ
แต่ ขึ้นยังไง
เดี๋ยวมันขึ้นนี่ขึ้นนี่โดดนี่มานี่
ระวังหลังมือ
กูลองเนี่ยกูเลยจะลองนี่ไงเนี่ย
ได้เหรอ
เกือบได้อยู่นะกลัวได้ว่ะ
ไม่กูว่าได้ว่ะกูว่าได้ว่ะ
เออกลัวได้
ใช่
ไซส์ไม่มีว่ะ
เออชัวร์ละอ่ะ
นัดเดียวนัดเดียว
โอ๊ย
ทะลุบ้างนะนั้นน่ะ
ไม่โดนเฮ้ยทำไมไม่ขึ้น damage อ่ะ
เฮ้ย
ทะลุ
ไอ้เหี้ยเลือดมันสาดนะเว้ย
เออเมื่อกี้เห็นเลือดนะ
ไม่ขึ้น damage เลย
ยากกูบอกเลยว่า
ไม่ขึ้น damage เลย damage ศูนย์นะไอ้เหี้ย
หัวเราเกมกากเพื่อน
ปืนอย่างโง่
แม่ RIOT ไอสัตว์ใครมีเบอร์ RIOT ปะ โทรไปได้หน่อยดิ
ผมนัดเดียวตายแล้วอะ
กูอยากใช้ตีแต่ไม่ได้
โอ้ยเฮียเกับตาย
ตักอยู่ตักอยู่ตัก
เฮ้ย
โยกกลับโยกกลับโยกกลับบีเลยเพื่อน
เฮ้ยผมก็จะตายแล้วเลือดห้าเนี่ย
ผมเป่าให้ผมเป่าให้
บีเลยเพื่อน
หายหายหาย
รอด
ไปแท้ไอ้ดำมือไฟ
อีกทีนะ
เฮ้ยไม่ใช่แบบนี้
เขียว
อีกทีไม่ใช่แบบนี้
กูเขียว แล้วนกเลี้ยงไม่เชื่องอ่ะ
Pedro, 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 Praticamente il meglio di Santa Fe.